สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท Maker Y จำกัด เสนอเปิดกองวิกสาม รอยฝันตะวันเดือด หลังจากในสัปดาห์ที่แล้ว เราจัดเต็มเรื่องราวความหวานกุ๊กกิ๊กชวนจิ้นชวนฟินของพระนางกันไปแล้ว มาสัปดาห์นี้เราก็ขอพาคุณผู้ชมเข้าสู่โหมดของการต่อสู้บู๊ดุเดือดกันบ้าง ไปเริ่มกันด้วยฉากบู๊ฉากนี้กันก่อนเลยครับ
ก็เป็นกีฬากีฬาหนึ่งที่โซเรียวใช้ในการระบายอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยเวลาเครียดมาอย่างเช่นแบบว่าเออคิดถึงมายุมิแต่ก็แบบไปหาเขาไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขามาเจอกับอันตรายอะไรเงี้ยก็เครียดแล้วก็เรียกคัตสึกับเซกิมาแล้วก็ลุมอะไรเงี้ย
คัตสึเซกิ ครับโซเรียวเข้ามาพร้อมกันทั้งสองคนเลย คือตัวโซเรียวเองเนี่ยจะเก่งเคนโดมากแล้วเราก็เหมือนเป็นคู่ซ้อม ที่ระบายอารมณ์เวลาโซเรียวเครียดเขาจะเรียกพวกเรามาเพื่อระบายอารมณ์โดยการฟาดดาบเคนโดลงที่ตัวพวกเราแล้วก็นะครับ มึนโดนหัวก็มึนโดนไหล่ก็เจ็บโดนท้องก็
จริงๆมันมีอุปกรณ์ป้องกันทุกอย่าง
แต่ว่าเรายังไม่เคยเราไม่เราไม่คุ้นเคยกับกีฬาประเภทนี้ไงเราจะรู้สึก
ใช่ครับ
คนนี้ตีกับ nadech nadech ตีสวนแล้ว nadech หันกลับมาปุ๊บป๊อกตีแล้วสลับกันป๊อกตีบอมตี
มีเขาสอนก่อนครับนะเพราะว่าแบบว่าเราจะสมมุติว่าพี่ป๊อกตีข้างบนปุ๊บปุ๊บต่อไปหันมาพี่ณเดชน์หันมาต้องมาเจอกับผมอะไรเงี้ยต้องแบบตีตัวอะไรเงี้ย
มีมีสอนมีท่าสอนก่อน มันมันมีหลายคิวมากนะครับมัน
มันเข้ากันสลับอย่างเงี้ยครับ
มันสลับไปหมุนหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาครับหลายคิวมากครับผม
มั่ว ก็ก็ก็ดีก็ดีฮะถ่ายแบบว่าค่อนข้างหลายคัทอยู่แล้ว
แต่ด้วยความจิตวิญญาณของนักแสดงที่ดีอย่างพวกเราและเก่งมาก
เราจำได้
ครับผมและทำได้
ต่อด้วยเคนโดของริวกับมายุมิครับ
อันนี้ก็ก็ยากครับยากเพราะว่ากลัวกลัวเจ็บกันด้วยแต่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่ไม่ได้ใส่หน้ากากแล้วนั่นจะเป็นฉากน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกันแบบว่าเออเล่นเคนโดไปแล้วก็กอดกันไปอะไรเงี้ยสอนเขาเล่นไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้กล้อง
พี่ณเดชน์โดนนิ้วหนูหลายรอบมากเลย หนูต้องไปผ่าตัดนิ้วเลย ฟาดมือหนูอ่ะ หนูไม่ได้โดนพี่ณเดชน์เลยค่ะ เพราะว่า คือเอ่มถ้าคือตอนแรกหนูก็ฮะทำไมอะคะทำไมเขาต้องแบบง้า แบบนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันคือการที่เราต้องปลดปล่อยพลังที่อยู่ข้างในตัวเราค่ะ แล้วเขาก็บอกไม่ได้ด้วยว่าเสียงมันต้องเป็นแบบไหน มันต้องมาจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทุกคนถึงจะได้ยินพี่ณเดชน์แบบ <laughs> เสียงสูงมาก หนูรู้สึกอายเลยค่ะ ตอนที่หนูทำใช่ไหมคะ เสียงหนูจะต่ำ ต่ำกว่าของพี่ณเดชน์เยอะมาก
ผมก็ต้องหาเสียงของผมเองนะช่วงแรกๆก็แบบว่าเสียงแบบเสียงหลงหน่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เออไม่มันไม่ค่อยเหมาะก็เลยแบบเออให้เสียงมันแบนๆหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นเคนโดจริงๆเนี่ยเวลาเขาร้องเขาร้องเสียงจริงๆนะคือร้องด้วยการข่มขู่เป็นการข่มขู่คู่ต่อสู้แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองผมเสียงสูงไปหน่อย
เหนื่อยจริงค่ะ หนูแบบนับถือเลยคนที่เขาแบบว่าแบบเล่นเคนโดเป็นกีฬาค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เท้าใช้ร่างกายตลอดเวลาค่ะ เหนื่อย ชุดร้อนด้วยค่ะ ใส่หน้ากากด้วย
ก็เลยแบบว่าจะมีเรื่องของการเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้ด้วยเหงื่อทั้งเหงื่อออกทั้งอากาศร้อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเพลีย แต่ก็สู้ตายกันสู้ตาย
มากันที่ฉากบู๊ฉากใหญ่ของเรื่องนี้กันบ้างครับ
ฉากนี้เป็นฉากที่ผมเนี่ย มาพักฟื้นตัวแล้วก็พอมาฟื้นตัวเสร็จเนี่ยปรากฏว่า ทาคาโอะตามมาแล้วก็พามายุมิหนีก็มีฉากการบู๊อะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
คือก็ต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้เก่งทางด้านบู๊ฉะนั้นผมก็จะได้พุ่มได้พุ่มกับคิวบู๊แล้วก็ก็ต้องขอบคุณคุณพี่โหน่งอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นคนดีไซน์ให้อันนี้เป็นแบบนี้สถานที่เป็นแบบนี้จะบู๊แบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีบู๊อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมว่า ก็ไม่ค่อยได้เห็นในละครอาจจะเห็นในมุมของหนังอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มาจับอยู่ในละครก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่อย่างหนึ่งแล้วก็มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเล่นด้วยนะตัวเล่นเขาก็มีความพยายามเขาก็ไปซ้อมกันอะไรเงี้ย
เป็นบู๊ครั้งแรกของหนูเลยค่ะเพราะว่าถึงหนูเคยเล่นละครบู๊มาแล้วนะคะหนูไม่เคยได้บู๊หนูแค่ยิงปืนอย่างเดียวเรื่องนี้หนูได้ลงมือแบบว่าเออจ้าเออจ้า สนุกมากเลยค่ะ ฉากอันนี้ยาวด้วยค่ะค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาเหตุการณ์มันเยอะค่ะ
สนุกดีครับเพราะว่าเป็นฉากบู๊ฉากหนึ่งที่เยอะแล้วก็ใหญ่มากๆอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยซ้ำที่แบบว่าบู๊หนักขนาดนั้น
เป็นพระเอกที่เล่นบทบู๊ได้จริงๆความสามารถเขาสามารถเล่นบทบู๊ที่เหมือนเป็น เป็นนักแสดงบู๊จริงๆฮะการต่อยการเตะการฟันดาบหรือว่าการท่าเตะของเขาเนี่ยทำได้สวยด้วย
ใช่ครูเอ่อคนที่พ่วงกับฉากบูนี่ถึงออกปากเลยว่า
ฮะ
เออคนนี้ควรจะเป็นพระเอกนักบู
เวลาฟันดาบเขามั่นใจมากก็จะเห็นว่าโหฟันทีแบบว่าน่ากลัวมากผมว่าเขาเขามีมีวิสัยทัศน์ด้วยในตรงนี้
ของของหนูจะบู๊โดยที่ไม่ได้มีแบบว่าอาวุธแต่ของพี่ณเดชน์สู้แบบใช้มีดค่ะก็น่าจะใช้แบบสมาธิกับ เอ่อร่างกายลีลามากกว่าเขาเลยอาจจะชิวๆนั่งกินข้าวเหนียวกับหมูย่าง
เพราะเราเราทำงานหนักต้องกินครับผมมีมะขามเทศนะเออ มีหมูปิ้งมีข้าวเหนียวอะไรเงี้ยก็ ผู้จัดล้วนๆนะครับผมที่ซื้อมาให้
บูใหญ่แบบนี้ก็ต้องมีผิดคิวกันบ้างใช่ไหมครับญาญ่า
โอ้ย <laughs> เป็นแบบว่าเอ่อ ท่าที่ค่อนข้างยากมากๆเอ่อตอนที่ไปซ้อมก่อนที่จะมาถ่ายอะค่ะพี่เขาบอกว่าตัวอ่อนเพราะฉะนั้นแบบท่าแบบนี้น่าจะเล่นได้ แต่ด้วยการที่แบบ พื้นมันไม่เท่ากันแล้วหนูก็ตื่นเต้นด้วยหนูก็ใส่แรงเข้าไปใช่ไหมคะแต่แทนที่ขาจะไปตัวไปแทน ล้ม ก้นกระแทกค่ะ หนูอ่ะนึกว่าเขาไม่อยู่แถวนั้นคือสิ่งแรกทุกครั้งที่หนูมีอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแทนที่จะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรเปล่าหนูจะได้ยินเสียง <laughs> แล้วไม่แล้วหนูรู้เลยค่ะว่าแบบใครขำพี่ณเดชน์
ไม่เห็นไม่เห็นนะผมหันหลังอยู่ แต่ก็รู้ว่าเออเขาล้มก็เลยขำอะไรเงี้ย
ขำก่อนเลยแล้วก็ค่อยวิ่งมาขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจขำ
ช่วงต่อไปเรายังมีฉากบู๊มันๆรอคุณผู้ชมอยู่อีกนะครับ กลับมาช่วงนี้ฉากบู๊สุดมันก็พร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงที่แล้วครับ
ขอโทษค่ะ คือเหตุการณ์นี้จะหลังจากที่ หนูเข้าไปอยู่ในบ้านของโอนิซึกะแล้วค่ะแล้วเป็นวันแรกที่หนูแบบว่าแบบยืนยันว่ายังไงก็จะไปทำงานอยากออกมาบ้านคนเดียวก็ต้องเป็นแบบนี้ต้องถูกทำร้ายโดยลูกน้องของมิซาวะค่ะ คือวันนั้น พี่หน่ง น่าจะคิดว่าแบบวิย่าบูเก่งเหมือนกันเนาะเขาเลยแบบว่าจัดให้เต็มที่เลยค่ะเขาถามว่าย่าตีลังกาได้ไหมได้ค่ะย่าตีลังกาลงจากเตียงได้ไหมได้ค่ะ คือด้วยการที่มายูมิเขาต้องใส่ส้นสูงไปทำงานทุกวัน <laughs> ก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบ เอ่อหนูกำลังจะหนูตีลังกาได้ด้วยแล้วนะ ภาพสวยด้วยนะคะ แต่ว่าส้นไปเกี่ยวกับเหล็กที่มันอยู่ข้างขอบเตียงที่เป็นเตียงที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เลยเป็นท่าล้มที่แบบน่าเกลียดมากเลยค่ะ ขาก็ห้อยติดอยู่ข้างบนแล้วลงเข่า คิดว่าตัวเองเก่งไงคะ <laughs> เอ่อเข่าบวมนิดนึง
อืมแค่เข่าเขียวญาญ่าบอกยังน้อยไป ขอเพิ่มที่เท้าอีกสักที่กันแล้วกัน
จริงๆพี่เขาก็บอกแล้วค่ะ ว่าอย่าใช้ ขาอย่าใช้แบบหน้าเอ่อหน้าขา ตีมันขึ้น ต้องใช้เท้าเฉยๆเลยค่ะ ต้องใช้รองเท้าดีดขึ้นแล้วก็ค่อยจับ แต่ว่าทำไม่เป็น ไม่เคยทำอะ เขียวเล็กน้อย เขียวเท่าพอๆกับเข่า <laughs>
คุณไม่มิ
กับเอ่อสไปเดอร์แมนของหนู เฮ้มาแบบเท่มากเลยค่ะ ตีลังกาหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็มีเอ่อเดินบนกำแพงด้วย เจ๋งมากเลยค่ะ
วันนั้นอ่ะไปซ้อมมาก่อนเอ่อ ที่จะถ่ายฉากบู๊แค่ คืนนั้นเลยแล้วก็มามามาเล่นเลยวันนั้นก็คือแบบ อาจจะด้วยด้วยความที่เขาแบบเล่นพวกแบบ อะไรนะ free running หรือ action อะไรอยู่แล้วด้วยเต้นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยก็ก็ไปวันนั้นก็เลยแบบช่วยพี่เขา create มีท่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหยียบกำแพงเตะอะไรเงี้ยครับ
เขากระโดดจากแทรมโพลีนใช่ไหมคะ กระโดดแล้วก็แบบฟุชาขาขาแบบนี้ค่ะ กางเกงก็เลยขาด
ขาดนั่นไงครับ กระโดดเหยียบปุ้งขึ้นมาแควกอะไรแควกอะอะไรแควก อ๋อเป้าแควกมาขาดเลยครับ
ว่ามันไปตั้งแต่เป้าจนถึงปลายกางเกงข้างบน จนถึงคอข้างบน แทบจะแทบจะเอาแทบจะถอดกางเกงออกได้เลยอือฮึ
ยังไงดีอะพี่จะถ่ายถ่ายเห็นไหมอะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปเย็บใหม่อะไรเงี้ย คือบู๊ให้อะไรก็ได้ตีลังกาก็ได้แต่ปืนขอแบบ <laughs> ขอขออย่าปืนได้ปะ คือ คือเป็นคนยังไม่เคยยิงปืนยังไม่เคยไปเรียนยิงปืนหรืออะไรเงี้ยแล้วคือเป็นคนขี้ตกใจแบบเสียงแบบเสียงดังอะไรเงี้ยครับ
ยิงขึ้นฟ้าลองปืน ยิงแล้วขึ้นมาบนเลยอ่ะลอง
แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบใช้ปืนปืนยิงจริงๆอ่ะยิงแบบปั้งแล้ว แล้วมัน ไม่ไม่ได้ใส่หูอะแล้วพอมาถึงพี่เขาเอาเลยแบบให้ใช้ยิงตอนจริงเลยอะไรเงี้ยแล้วเป็นครั้งแรกที่เรายิงพอครั้งแรกยิงมันก็แบบ ปั้ง เพราะมันแบบดังมากจริง คนที่ไม่ไม่ได้เคยยิงอะไรแบบเนี้ยพอพอยิงครั้งแรกแล้วมันจะแบบ วิ้งนะครับวิ้งวิ้งหูเลยเพราะว่า มันแบบมันดังมากแล้วเราก็ตกใจอะไรเงี้ยครับ
หนูดูมอนิเตอร์อยู่แล้วตอนที่เขายิงใช่ไหมคะแบบหน้าแบบเท่มากเลยค่ะตอนที่เสียงปืนขึ้นมาเขาก็ กระพริบตาแบบ อย่างเงี้ย
วิงเลยอ่ะ โอ้มันดังมากเลยอ่ะคือตอนที่จะเล่นทุกครั้งอ่ะยิ่งฉากใต้ดินหรืออะไรเงี้ยที่ต้องยิงปืนเขาจะก็จะแบบ จะต้องต้องแบบพอทุกครั้งที่กด เหนี่ยวไกปืนนะครับจะต้อง กั้นหายใจ ทีนึงเพื่อแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันแบบบั้งบั้งแต่ว่าครั้งที่สองครั้งที่สามมันโอเคขึ้นอะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่พี่ก๊อฟมาช่วยหนูแล้วพี่ปาล์มก็วิ่งมาแล้วก็คุณมายุมิ จบ ไม่เห็นช่วยเลย พี่ป๊อกพี่ปาล์มพี่บอมอ่ะตกกระป๋องไปเลยค่ะหนูไม่เอาแล้วสามคนนี้ขอพี่ก๊อฟมาคนเดียวก็พอแล้วค่ะ
ญาญ่าพูดอย่างนี้ต้องบอกว่าญาญ่าพูดผิด
เพราะว่า
อธิบายไป
เพราะว่าก๊อฟคนเดียวยกญาญ่าไม่ได้ <laughs> ก๊อฟญาญ่าจะเอาก๊อฟไปแบบปกป้องไม่ได้นะครับผมใช่ไหมครับพี่ป๊อกครับเฮ้ยนี่เราเราไม่พูดถึงก๊อฟอย่างเงี้ยเราไม่เผากันนะ
ไม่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 พูด
โอ้ย
ถ้าจะเปิดประเด็นมาขนาดนี้แล้วล่ะก็เอาเป็นว่าช่วงหน้าจัดเวลาให้ได้เมาส์กันแบบเต็มที่แน่นอนครับ กลับมาช่วงนี้เราก็มาพร้อมกับนักแสดงจาก The Rising Sun ที่มานั่งรอพร้อมเมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้ว อ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
คนคนแรกที่ทำให้แพทรู้สึกแบบ คุณพระ นี่คือแกเหรอก๊อฟ นี่คือแกเหรอเฮ้ยแกแกเป็นอย่างนี้เหรอก๊อฟ ก๊อฟ คือตกใจ มันน่ารักอะ
มีหนึ่งประโยคที่ผมเคยถาม
เออเออใช่ผมจะพูดประโยคนี้เหมือนกันแหละ
ก็บอกว่าเฮ้ย กองนี้ เล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ผมก็งงเล่นเล่นไงเนี่ยเนี่ยทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ด้วยทำไม ก็
แปลก
มันเป็นเรื่องแปลก ไม่ผมไปทำกองอื่นเขาหาว่าผมบ้า <laughs> ก๊อฟเข้ามากองนี้เขาบอกว่าปลดปล่อยตัวตน
ใช่
อยากทำอะไรทำอยากจะเต้นอยากจะโชว์อะไรเต็มที่เลย
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น
ครับ
เราจะเปิดสามช่าฮะรถทัวร์แดนครับ
รถทัวร์แดน
เราจะเปิดเราก็เต้นกัน
เอาคุณผู้ชายเต็มที่หน่อยครับ
ทีนี้พอกอล์ฟได้ยินปุ๊บ โอ้ โอ้ อยากเต้น
คือเขาเอาแบบถุงถุงน่องแบบกางเกงรัดรูปอะแบบกางเกงรัดรูปผู้หญิงเวลาเล่นโยคะมาใส่อะเป็นลายแบบลายแบบลายทาง แล้วก็เต้นกัน
เจอเดือดเจอตืด เจอเดือดเตืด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  หนุกหนานพี่น้องหนุกหนาน
ไม่คิดว่าณเดชน์จะทำด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นแบบพี่แพทณปภาก็แบบมา ทำเล่นแบบอะไรบ้าๆบ้าๆกันหมดเลยทุกคนเต้นแบบสนุกสนาน
แล้วก็ช่วงนี้เช่นเคยนะครับมากับแฟนเต้นกับแฟนนะฮะมากับเพื่อนวันนี้เต้นกับเพื่อนนะจ๊ะสาวๆ
ฟังเพลงแล้วก็เต้นกันเลยก็อัดวิดีโอเต้นแล้วก็เวลาไปเที่ยวที่ชิบูย่าไปอะไรเงี้ยก็จะเต้นอยู่กลางห้างเต้นลงบันไดบ้างเต้นกลางสี่แยกบ้างอะไรเงี้ย
รอบนี้ดีเจบอกแล้วนะครับเน้นความมันเน้นความบันเทิงกับเสียงเพลงอย่างเดียวนะฮะ สนุกสนานครับสนุกสนานนะฮะ
โอ้กองนี้นักเต้นเยอะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมกินข้าวอยู่ครับแต่ผมก็ ผมก็ไม่มีอารมณ์ไปเต้นด้วยครับผมก็กินข้าวกำลังแบบหิวอยู่เขาก็มาเต้นกันยับเลยครับ
โอ้โหเหนื่อยจังครับพี่น้องเหนื่อยจังครับ และทีนี้คนไหนยังไม่เหนื่อยส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เวลาอยู่กองเหรอคะ โอ้ยสองคนนี้เขาก็จะเล่นกันกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งคลุกคลิกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งตอนไปญี่ปุ่นค่ะเขาก็จะแบบมีกล้องกล้องของณเดชน์เขาก็จะแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดในใจเมื่อไหร่จะมาถ่ายเรามั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เหมือนเขาเล็งกล้องมาทางทางแต้วอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายปรากฏอ๋อญาญ่าอยู่ข้างหลังเขาก็ถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบได้เห็นทำงานกับเขาไม่ว่าจะแบบในเซตหรือว่าหลังหลังเซตอะไรเงี้ยเขาก็เล่นกันแค่ได้ดูก็แบบเอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวจะแกล้งญาญ่านะผมว่ามันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผลักเดี๋ยวมันก็เอาหัวโขกแล้วก็อะไรเงี้ยก็ญาญ่าก็พยายามจะสู้นะแต่พยายามญาญ่าก็สู้ไม่ได้
หยุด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  ไม่มีใครให้แกล้งครับบางทีอยู่ด้วยกันสองคนเข้าฉากด้วยกันอะไรเงี้ย แซวบ้าง ไม้เคนโดตีบ้าง
ทำไม คะตลอดเลยอ่ะ
คือจะต้องมีเสียงแบบว่า มีเสียงญาญ่าเหวี่ยงอยู่ตลอดเงี้ยวไม่ยูไม่ใช่ไหมไม่ไอ้ไม่อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาจริงๆแล้วก็จะมีเสียงณเดชน์วิ่งหัวเราะวิ่งออกมาโดนไล่ออกมาก็วิ่งมาหัวเราะ
คนเล่นใหญ่อะ แต่หนูว่า ช่วงนี้หนูค่อนข้างแบบทันคนแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะแกล้งหนูเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ ก็เลยแทนที่เราจะแกล้งกันไปเราจะทะเลาะกันมากกว่าค่ะ เราจะแบบงอนงอนว่าเฮ้ยบอกแล้วไงว่าอย่าแกล้งเขากำลังทำสมาธิเขาต้องทำงานนะยูจะมาอะไรนักหนารู้จักวิธีรู้จักเวลาแกล้งหน่อยเนี่ยค่ะจะเป็นคำที่หนูสวนทุกครั้งเลยค่ะถ้าพี่เขาจะเริ่มแกล้ง สนุกไหมพี่ พี่มีความสุขไหม
นางเหมือนหลินปิงอ่ะ
ก็จะมีทำท่าทำหน้าทำตาอะไรของเขาตลก ตามเรื่องตามราว
สารพัดจะทำหน้าเต้นร้องเพลง นางสนุกอ่ะ
โอ้ yaya นี่ก็ ไม่ใช่ว่าธรรมดาเหมือนกันนะครับคนนี้ก็แกล้งคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบอย่างมีวันหนึ่งเขาก็แกล้งแบบ เหมือนโดนโดนแกล้งคืนอะไรเงี้ยเขาก็แกล้งพี่ปาล์มครับในในในกองอะไรเงี้ย
วันนั้นหนูแค่เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วพี่อู๋เผลอได้ยินเฉยๆ ว่าหนูอยากเห็นพี่ปาล์มร้องไห้ พี่อู๋ก็เลยแบบมาสะกิดแล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดให้
พี่อู๋มาบอกว่าปาล์ม ย่าอยากเห็นปาล์มร้องไห้เอางี้ เดี๋ยวพอ yaya มาเอาน้ำตาเทียมเนี่ยหยอดตาแล้วก็แบบแกล้งไปร้องไห้นะแล้วก็พี่อู๋นี่ แบบคิด dialogue ให้ผมไปบอกย่านะว่าเนี่ยย่าย่าอยากเห็นพี่ร้องไห้ใช่ไหมเนี่ยดูดิทุกคนลุมแกล้งพี่เนี่ยพี่ร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันดี
ย่าพี่ร้องไห้แกล้งพี่หมดเลยทำเหมือนร้องจริงคือผมแบบร้องแบบงองแงเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
พี่อู๋ชมปาล์มว่า acting วันนั้นที่ปาล์มได้แสดงนะครับ
ดีกว่าการเล่นละครทั้งหมดของปาล์มในเรื่องเรื่องนี้ครับเขาพูดมาแล้วครับ
และตอนที่อยู่ในช่วงปาล์มร้องไห้อยู่นั้นครับ yaya เห็นปั๊บวิ่งเข้าหาพี่ป๊อก
พี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ปาล์มร้องไห้
พอปาล์มร้องไห้
ร้องน่ารัก
ผม yaya ณเดชน์เริ่มดังมาเฮ้ยเฮ้ยพี่เข้าไปดิพี่เข้าไปดิ พี่สนิทกับพี่ปาล์มพี่เข้าไปดิพี่ไปบอกเขาดิว่าพี่รักเขา
แล้วตอนที่หนูเข้าไปหาพี่ปาล์มแล้วหนูกอดเขาใช่ไหมคะเขาสะบัดหนูแบบนี้เลย
แล้วมันร้องไห้แกล้งร้องแล้วร้องไม่หยุด ก็เลยแบบย่าก็เลยแบบน่าเสียแล้วเอา นี่ความผิดย่าใช่ไหมนี่ย่าอยากเห็นหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้กะว่าจะหนักหน่วงอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็เหวอไป
ผมเริ่มแบบเฮ้ยตามแผนเลยเว้ยย่าเริ่มเครียดเครียดเครียดปุ๊บ พี่อู๋เข้ามาปุ๊บปาล์มไปเหอะไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย yaya กรี๊ด
ณเดชน์คูกิมิยะนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้นะครับเป็นผู้ชายที่ซนมากแล้วก็ ชอบแกล้งชาวบ้านเข้าไปทั่ว แล้วก็สร้างศัตรูไว้ทั้งกองถ่ายนะครับสักวันหนึ่งเขาต้องโดนเอาคืนอย่างสาสม
อย่าใช้คำว่าสักวัน
ทำไมครับ
วันนี้แหละครับ พักหลังเนี่ยครับณเดชน์ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าเหมือนกัน ตั้งแต่ต้องบอกว่าเขาเป็นตัวเริ่ม คนแรกที่
ที่
แกล้งผมแล้วก็เหมือนรู้ว่าผมกลัวอะไรพอหลังจากนั้น
แล้วกลัวอะไรตกลงกลัวอะไรกลัวอะไร
กิ้งกือครับ
อ๋อ
พี่บอมเขากลัวกิ้งกือ ก็จะเอากิ้งกือแบบบางทีเอาไปวางไว้ตรงบางทีแกหลับอยู่ผมก็วางไว้บน ผ้าห่มตื่นมาก็ชักกักกักกัก
แต่เรื่องนั้นเด็กก็เป็นคนดีครับยังมีความเป็นพระเอกอยู่ด้วยดึงผ้าออกให้ครับผมแต่เขาสะใจเขาแล้วแหละครับก็ปล่อยเขาไปนะตามภาษาเด็กขอนแก่นมีความสุขโอเคครับผมเฮ้ยแม่
ไม่คิดแก้แค้นเลย
ไม่ครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ผมไม่เคยปลดปล่อยโอกาสให้มันหายไปจากมือผมครับ
ผมบอกไว้เลยนะครับว่าณเดชน์กลัวแมงสาบถ้าไปเจอณเดชน์นะแมงสาบให้ณเดชน์ได้เลยครับรับรอง แตก
ผมถามจริงๆครับละครเรื่องนี้รวมตัวคนบ้าใช่ไหมเนี่ยผมถามหน่อยผมถามนิดนึง มันเป็นการรวมตัวคนบ้าใช่ไหม
ถ้าในฐานะคนทำงานในฐานะผู้จัดเนี่ยเราได้ cast ตัวละครที่ตรงใจที่สุดในในทุกๆบทที่เราเลือกมาแล้วก็มันมาจากความตั้งใจแล้วมันมาจากสิ่งที่ทีมงานเหนื่อยสาหัสมากจริงๆแต่ทั้งหมดที่ทำเนี่ยก็อยากจะให้คนดูได้รับอรรถรสจากละครเรื่องนี้ไปอย่างเต็มที่
ในเรื่องของผู้ชายก็น่าจะชอบด้วยเหมือนกันในเรื่องของบทบู๊ต่างๆแล้วก็เต็มที่กับบทบู๊จริงๆ
สำหรับละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดครับผมที่ยังมีบริการนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีสามคนอย่างพวกเราครับมีพี่ป๊อกปาล์มแล้วก็บอมครับ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับ
ขอฝากยูจิไว้ด้วยนะครับผมอาจจะร้ายนะครับแต่ผมจริงใจนะครับ
ก็ขอให้มีความสุขการได้รับชมความกุ๊กกิ๊กความแบบว่าเผ็ดแซ่บของริวกับมายุมิแล้วกันครับแล้วเจอกันครับ
ต้องดูว่ามันจะฟินแค่ไหนจะโรแมนติกแค่ไหนจะบู๊ดราม่าแค่ไหนค่ะเป็นกำลังใจให้ญาญ่าแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะคะ
คลุกคลิกันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนไปญี่ปุ่น
กำลังเมา
อ๋อใช่ก็ตอนนั้นที่แบบ เล่นอยู่คนเดียว ฝนตกแล้วครับ
ของกำลังมาพอกำลังมาเสร็จปุ๊บก็เนี่ยลืม character ลืมตัวละครบ้างอะไรบ้าง
ที่อันนี้มันสัมภาษณ์ด้วย
โอ้ยหน้าวิ้งเลยอ่ะ
ช้างอ้อครับ
ช้างอ้อช้างอ้อ
เฮ้ย พี่โอ้ย ไปเอาขอโทษนะครับน้องเป็นลมแดดครับ ฝากไว้อะไรให้ใจที่